สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาไอ้นี่นะ วิธีเช็คแบบว่าเราไม่มีเครื่องมือ เราไม่มีด็อกเตอร์ เราไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ เราจะมาเช็คโค้ดนะ พวกคลิกไอ้รุ่นนี้นะรุ่นตัว125 150 ตัวใหม่ๆ พวกนี้นะครับ ตัวทรงนี้นะ คือรถรุ่นนี้เนี่ยติดโค้ดนิดหน่อยเนี่ยมันจะขึ้นโค้ดเลยนะครับ โค้ดนิดหน่อยมันก็ขึ้นแล้วนะ ติดอะไรนิดหน่อยมันก็จะขึ้นเป็นโค้ดนะครับ เนี่ยตัวนี้ติดโค้ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะแต่จริงตัวนี้ผมเช็คแล้วแหละมันขึ้นโค้ด52 แล้วก็ ลองลบโค้ดลงไปแล้วนะ แล้วก็มัน ก็เป็นอีกแสดงว่าไอตัว มัดไฟมันเสียแน่นอนนะครับ เซ็นเซอร์มัดไฟมันเสียแน่นอนนะ ไอตัวไอขดลวดอ่ะไม่เสียหรอกแต่ว่ามันจะเสียตรงตัวไอ เซ็นเซอร์มันนะครับ เอาตามนี้ก็คือว่าวันนี้จะพามาเช็ควิธีเช็คเนี่ยเช็คยังไงนะเนี่ยผมใช้คีมนะ คีมแทนสายไฟนะครับ เหมือนสายไฟเส้นเดียวแหละแต่ว่ามันเป็น หัว2อันนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับแบบว่าถ้าหากใคร เป็นแบบนี้ลองกดเข้าไปดูคลิปในนี้ได้เลย แล้วก็ทำตามแบบนี้นะเนี่ยเบื้องต้นนั้นเราก็เปิดออกมา สมมุติว่าเราขับรถอยู่ทุกวันเนี่ยนะ เปิดกุญแจมาปุ๊บเห็นโค้ดมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเอ๊ะมันขึ้นโค้ดอะไรมันไม่บอกมันขึ้นนิ่งๆค้างยาวแบบนี้นะ เนี่ยวิธีเช็คก็ไม่ยากนะ ก็ไม่มีเครื่องมือวัดใดๆ แล้วก็หาสายไฟเส้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นคีมนะ คีมแหย่ได้คีมหนีบได้หนีบเข็มนี่แหละตามร้านขาย ได้ขายอุปกรณ์เย็บผ้าทั่วไปมีขายนะแค่15 บาทเองนะครับ ซื้อไว้ติดรถได้นะครับนี่นะ เช็คเองได้เช็คเองได้นะครับ เช็คเองได้นะ ต่อมาเราเปิดขึ้นมาเราไม่รู้ว่ามันขึ้นโค้ดอะไรนะครับ เราก็มาที่นี่นะ นี่ผมแกะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูแล้วกัน เพราะว่าคลิป การเช็คการวัดพวกนี้ผมไม่ได้ทำตั้งนานแล้วนะ ไม่ค่อยได้ทำ ลงนานแล้วนะ ส่วนใหญ่ลงคลิปอย่างอื่นนะครับผม นี่นะ ต่อมาเนี่ยมันจะมี เรา แกะฝาออกมาจะมีฝาแดงๆเนี่ยฝาแดงๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย นะ จะมีเหลี่ยมแบบนี้นะ เราก็แกะฝาแบบนี้ออกมานะครับ เนี่ยต่อมา แล้วซูมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ เอากันชัดๆนะ คือสีสายไฟเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ สีสายไฟเราไม่ต้องสนใจ เนี่ย ตามที่ถนัดนะ คือผมจะถนัด ไอ้ตัวติ่งเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมติ่งมันจะมี ในรอบตัวเนี่ยมันจะไม่มีติ่งใดๆ นอกจากติ่งนี้ติ่งเดียว ติ่งล็อกฝามันจะมีอยู่ติ่งหนึ่งเนี่ยนะติ่งตรงกลางเนี่ยนะครับเห็นไหม เอาแหงนไว้ด้านบนนะสำหรับผมนะเอาแหงนไว้ด้านบน แล้วก็ผมก็จะใช้คู่ด้านซ้ายเนี่ยนะ คู่ด้านซ้ายเนี่ยนะ นี่ เสียบเข้าไปนะ เดี๋ยวขอปิดกุญแจก่อนนะ เนี่ย ถ้ามองสายไฟก็จะเป็นคลิก125ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลกับเขียวเขียวขาวหรือไงเนี่ยนะเขียวขาวหรือเขียวดำไม่รู้เขียวดำ เขียวดำเขียวดำ นะ น้ำตาลน้ำตาลกับเขียวดำ นะ เอาอย่างนี้คือเอาไว้ตัวนี้เอาไว้ด้านบนไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ไอ เรามามองมุมซ้ายนะมุมซ้ายเราใช้คู่ด้านซ้าย เสียบต่อตรงกันไว้นะ เสียบขั้วสายไฟอ่ะ เนี่ย เห็นนะมันก็จะเหมือนสายไฟเส้นเดียว ที่ต่อคอมอยู่นะ ถ้าใช้สายไฟก็ได้แต่ว่ามันอ่อนไงมันไม่ถนัดนะครับผมก็เลยใช้เป็น พวกครีม แบบนี้แทนนะแค่นี้เราก็จะรู้ว่าเราควรเช็คโค้ดยังไงนะเดี๋ยวเรามานับดูกัน เดี๋ยวเรามาเปิดกุญแจ นะนี่ผมปิดกุญแจไปแล้ว เนี่ยรถใครเป็นแบบนี้นะลองเช็คแบบนี้ได้นะเนี่ยพอเราเปิดกุญแจนะมันจะเริ่มกระพริบ1นะ2 3 4 5เนี่ย1 2ไอ้ที่เร็วๆเขาเรียก1กับ2นะไอ้ที่5ครั้งนี่มันจะกระพริบเป็นนานๆหน่อยเนี่ยมันเขานับเป็นครั้งละ10นะครับผมครั้งละ10นะอันนี้50นะ52เขาเรียกนะ มันจะขึ้นโค้ดตัวนี้เนี่ยจะขึ้นโค้ด มัดไฟนะ พัชเชอร์นะมีปัญหานะครับผม เนี่ย หรือว่าถ้ามันขึ้นโค้ดแบบนี้พี่ท่านใดนับได้เท่าไหร่ก็ลอง พิมพ์เข้าหาดูในช่องทาง YouTube นะครับเพราะว่ามีหลายช่อง ที่เขาทำขึ้นมานะว่าขึ้นโค้ดนี้มันเป็นอะไรขึ้นโค้ดนี้มันเป็นอะไรนะครับจริงๆไม่ต้องมีด็อกเตอร์ก็สามารถรู้ด้วยตัวเองได้นะทำแบบนี้นะครับ นี่เลย นะแค่นี้เองนะครับ อันนี้ยังไม่ลบโค้ดนะเดี๋ยวยังไงผมขอเปลี่ยนให้พี่เขาก่อนเดี๋ยวค่อยมาลบโค้ดทีเดียว นะโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนให้พี่เขาแป๊บหนึ่งนะนี่พี่เขาซื้อมาแล้วนะ ผมก็กะว่าถ้า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมลบโค้ดเข้าไปแล้วคือว่าให้พี่เขาลองวิ่งดูก่อนถ้ามันขึ้นอีกแสดงว่าไอตัวมัดไฟนี่เสียแน่นอนผมก็เลยให้พี่เขาไปซื้อมาเลยนะครับผมนี่นะตัวนี้นะ ดูสิพี่ผมคีบผมจะเข้าไปท่าไหน เห็นไหม มันต้องอยู่ด้านบนด้าน เห็นนะคือคีมมันจับไม่ได้นะครับนี่ เนี่ยมันอยู่ด้านล่างเนี่ย ตัวหนีบนะ เห็นนะคีมมันเข้าจับไม่ได้นะ ก็เลยออกยากเลยต้องแกะหมดเลยนะ ครับ โอ้โหหมุนก็ไม่ได้ หมุนขึ้นมา ต่อมาเราก็จะมาปลดปลั๊กตัวนี้นะ จะมีปลั๊กอยู่นะครับปลั๊กตัวเนี้ยนะ ตัวดำๆนี่แหละนะครับ ถอดปลั๊กแบบนี้นะครับ มันจะเกาะอยู่ด้านข้างชุดสีเรานี่แหละหน่อยนึง นะแล้วก็อ้าออกแล้วก็มุดลงไปนะ เนี่ยมาดูนะครับเนี่ยสภาพ มันก็จะเละแบบนี้นะ เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่3อันพี่เห็นนะ เนี่ย1 2 3เห็นปะ แต่มันอยู่ในรูนี่แหละมีเซ็นเซอร์3อันเนี่ยที่มันเสีย มันเป็นเซ็นเซอร์จับความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ถ้าความเร็วรอบตัวนี้มันจับสัญญาณไม่ได้ ก็คือมันสั่งงานไม่ได้พวกกล่องก็รวนก็ หยุดทำงานนะพี่ง่ายๆหยุดทำงานนี่ มีรั่วด้วยนะมีชุดไอ้น้ำมันเยิ้มออกมานะครับตัวนี้เนี่ย จริงๆอ่ะมัดไฟมันไม่เสียหรอกนะครับ มัดไฟมันไม่เสียนะแต่ว่าชุดเซนเซอร์ ไอ้ตัว pressure เนี่ยมันเสียนะครับผมตัวนี้นะมันเสีย จริงๆอ่ะถ้าซื้อชุดนี้ มาซ่อมมาใส่แทนมันก็ใช้ได้นะแต่ว่า มันส่วนใหญ่ไม่มีแยกขายถ้ามีแยกขายก็ใน Lazada มีแยกขายอยู่นะครับผมราคาก็ ราคาก็น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับตัวนี้นะ ถ้าใครจะซ่อมก็หาใน Lazada ได้นะตัวมัดไอตัวเซ็นเซอร์มัดไฟตัวเส้นชุดเนี้ยนะ ชุดเนี้ยนะก็มีขายอยู่นะ แต่ถ้าอยากสะดวกสบายเลยก็คือ ซื้อก้อนเดียวจบได้มัดไฟได้อะไรทุกอย่างเลยก็นี่เลย ซื้ออะไหล่แท้นะครับได้แน่นอนได้เป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยจะอยู่ในกล่องแบบนี้แต่ว่ากล่องนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ผมก็ถอดมาเยอะแล้วนะก็ต้องถอดชุดบนด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีน็อตขวางลำอยู่ตรงนี้นะเราง้างไม่ได้นะ พอเราแกะออกมาปุ๊บมันก็จะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะ คลิปล็อกก็ง้างออกมาเนี่ยก็จะเห็นปลั๊ก อยู่ด้านใน มืดตึ๊บเลย เนี่ยปลั๊กอยู่แถวๆนี้แหละนะ ปลั๊กอยู่ในซอกนี่แหละ ไม่เป็นไรคงง้างๆท่านี้แหละ เห็นหรอก มุมนี้ เนี่ยปลั๊ก นี่นะ ปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำการกด ตรงนี้นะเนี่ยนะกดตรงเนี้ย ดึงนะเนี่ย หลุดแล้วนะ ไม่มีอะไร หลุดแล้ว ล้อมมันออกมาตรงนี้ น่าจะติดล็อกตรงนี้อีกล็อกตรงใต้นะอยู่ข้างบน นี่นะนี่ก็แกะออกมาแล้วนะครับ เนี่ย แกะสายออกมาแบบนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนเย็นแล้วนะครับคือผมก็ทำมาหลายอย่างนะครับจริงๆพี่เขาจะมาทำแค่ตัวมัดไฟนี่นะก็มาเจอปัญหาก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ สายยางหม้อน้ำนะครับมันแตกมันขาดแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยน สายยางหม้อน้ำด้วยนะครับแล้วก็มาเจอ ซีลจานไฟนะครับผม ซีลจานไฟรั่วด้วยนะครับก็เลยเปลี่ยนซีลจานไฟไปด้วยนะครับแล้วก็ ทำไอ้นี่ไม่พอนะครับมาเจอไอ้นี่อีกนะครับผมนี่นะ ก็ซีล ฝาครอบวาล์วนะครับซีลฝาครอบวาล์วมันมีน้ำมันซึมออกมานะครับก็ซ่อมให้พี่เขานะครับผม นะต่อมาแล้วก็ ยังไม่จบนะครับก็มีน้ำมันโช้คหน้านะ เนี่ยโช้คหน้าซีลโช้คหน้าแล้วก็เปลี่ยนซีลโช้คหน้าให้พี่เขานะครับสองข้างนะครับผมนี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำเสร็จก็ถึงเย็นเลยนะ นี่นะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายบางส่วนนะครับในการทำนะเพราะว่า มันจะเย็นมันจะมืดนะครับก็เลยทำไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราทำรีบๆเดี๋ยวมันลืมนะก็ทำไปเรื่อยๆนะเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่มาจากแถวไหนนะพี่
มาจากสุขุมวิทครับมาจากสุขุมวิทครับผม
สุขุมวิท
ใช่ครับผม
อ๋อขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่เข้ามาหาโทรมาว่าครั้งแรกใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมโทรมาครั้งแรกครับ
โทรมาครั้งแรกปุ๊บพี่เข้ามาหาผมเลย พี่เป็นยังไงบ้างพี่มาทำกับผมวันนี้รู้สึกว่า
รู้สึกว่าโอเคเลยครับดีมากๆเลยครับผม
นะ
สุดยอดเลยครับผม ไม่แพงถูกด้วย
ถูกด้วยใช่ไหม
<laughs> ถูกด้วยไม่แพงถูกด้วย
แล้วก็ มีคนว่าช่างพูดไม่ค่อยเพราะเวลาคุยโทรศัพท์ จริงไหมอาจจะจริงอยู่ใช่ไหมพี่
ก็เป็นธรรมดาครับผมช่างเขาเป็นคนคุยง่ายๆครับผม
ครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับ
ใช่ครับผม
ผมก็เป็นคนตรงๆอะนะผมช่างก็เป็นคนตรงๆนะครับผมก็พูดตามหลักแนวทางประมาณนั้นแต่ว่าพี่เขามาเจอผมก็ว่าน่าจะปกติดีนะมั้งผมนะใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
<laughs> นะจริงๆผมเป็นคนใจดีนะครับถ้าหากใครอยากซ่อมรถทำซ่อมอะไรเนี่ยโทรมาผมได้นะครับผมเอาตามนี้เลยนะครับผมทำให้ได้แบบพี่เขานี่แหละคือพี่เขาจะมาทำแค่ไอตัวติดโค้ด52นะตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหายจากโค้ด52แน่นอนนะครับนี่เปลี่ยนมัดไฟแล้วก็ทำไปหลายอย่างนะครับผมแต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายเพราะว่าทำคนเดียวเดี๋ยวมันไม่เสร็จนะครับจะทำไม่เสร็จนะ โอเคนะครับพี่คลิปนี้ผมก็ประมาณเท่านี้คุณพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ